ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านของ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้างานนะครับบ้านหลังนี้นะครับมีการปรับปรุงบ้านนะครับ ซึ่งบางส่วนนั้นผนังนั้นก่อด้วยอิฐมวลเบาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บางส่วนของผนังนั้นได้รับการพิจารณาให้ใช้แผ่น อี พี ดี มวลเบาครับ ทำไมถึงเลือกใช้แผ่น อี พี ดี มวลเบาเพิ่มนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ การก่อสร้างนั้นนะครับ ถ้าเป็นการก่ออิฐนั้นจะต้องมีเสาเอ็นมีคานเอ็นนะครับ ซึ่งบางส่วนถ้าต่อขึ้นสูงนะครับ บ้านนั้นเป็นบ้านเก่านะครับ จะต้องมีการปรับปรุง เพราะฉะนั้นการเลือกใช้แผ่น อี พี ดี นั้นคือหนึ่งช่วยลดน้ำหนักครับ ด้วยแผ่น อี พี ดี นั้นน้ำหนักเบากว่านะครับ จะช่วยลดน้ำหนักของอาคารลงได้สูงมากนะครับ แผ่น อี พี ดี มวลเบาเมื่อฉาบปูนแล้วหนักประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า กิโลต่อตารางเมตร ส่วนอิฐมวลเบาเมื่อฉาบปูนนั้นจะหนักประมาณ เก้าสิบ กิโลต่อตารางเมตร นี่คือส่วนหนึ่งของการติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะกรีดนะครับนี่ครับ กรีดเพื่อเตรียมที่จะใส่ท่อร้อยสายไฟไหมครับว่าข้างบนนั้นคือผนัง อี พี ดี มวลเบานะครับ แล้วก็มาต่อกับ คานเอ็นนะครับ แล้วก็กรีดผนังลงมานะครับ แล้วก็มีต่อส่วนหนึ่งก็เป็นอิฐมวลเบา แล้วก็ต่อด้วยอิฐมอญนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของการปรับปรุงอาคารนะครับ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงอาคารนั้น เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้วัสดุไม่ว่าจะเป็นอิฐมอญนะครับอ่านี่ครับนี่คืออิฐมอญนะครับ อิฐมอญนี่คือการใช้อิฐมอญแล้วก็อิฐมวลเบา แล้วก็ต่อด้วยแผ่น อี พี ดี การผสมผสานในการก่อสร้างนั้นสามารถทำได้ หลายๆ จุดนั้นเราต้องอิงความมั่นใจและก็ความเชื่อของเจ้าของบ้านหรือเจ้าของอาคารนะครับ ที่นี่เป็นการผสมผสานซึ่งข้อดีคือหนึ่งเจ้าของอาคารนั้นก็มีความเข้าใจ ท่านที่เป็นสถาปนิกก็มีความเข้าใจนะครับ ทีมงานที่ทำก็มีความเข้าใจ ก็สามารถผสมนี่คืออิฐอิฐมอญที่เป็นส่วนเดิม อิฐมวลเบาที่มีการทำเพิ่ม แล้วก็ผนัง อี พี ดี ที่เป็นการเพิ่มเติมนะครับ ขึ้นเป็นส่วนของงานต่อเติมนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ครับ สัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้านครับ พามาดูหน้างานว่านี่คือส่วนหนึ่งของการปรับปรุงบ้าน ทำไมถึงแนะนำเลือกใช้ อี พี ดี มวลเบา อี พี ดี มวลเบานั้นมีคุณสมบัติคือนุ่มที่ผิว เหนียวแน่นและแข็งเนื้อในครับ นั่นคือคุณสมบัติหลักที่จะใช้ได้ เพราะหลังจากติดตั้งและฉาบปูนแล้วก็จะมีความแข็งแรงเทียบเท่าอิฐนะครับ ในการติดตั้งนั้นนะครับ แน่นอนครับ คือจะมีในส่วนหนึ่งก็คือเรียกว่าแผ่น อี พี ดี นะครับ นอกจากแผ่น อี พี ดี แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ยู เอ็น นะครับที่ติดตั้ง แล้วก็มีส่วนของกาว เค บี เก้าหนึ่งศูนย์ กาวต่อเคลือบโฟมนะครับ ก็เป็นวัสดุในการยึด แล้วก็มี เค บี สี่หนึ่งศูนย์ นะครับสกรูดำนั่นคือการยึดแล้วก็ประกอบเข้าด้วยกัน ในส่วนของการฉาบปูนนะครับ ขาดไม่ได้คือน้ำยาครับ นี่คือน้ำยาประสานปูนฉาบโฟมนะครับ เค บี เก้าสองศูนย์ น้ำยาประสานปูนฉาบโฟมนั้นจะใช้ในการทาลงไปนะครับนี่ครับในข้างหลังผมก็คือส่วนที่มีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับเราก็จะทาน้ำยานี่ครับใช้น้ำยา เค บี เก้าสองศูนย์ นั้นทาลงไปบนผิว อี พี ดี หรือสามารถทาได้แม้กระทั่งบนผิวในส่วนของผิว อิฐนะครับแล้วก็ฉาบปูนครับการฉาบปูนนั้นขาดไม่ได้ก็คือการใช้ตะข่ายครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนู้นก็คือตะข่ายไฟเบอร์นะครับเป็นตะข่ายที่เราใช้ติดเสริมความแข็งแรงให้กับปูนฉาบแทนลวดกรงไก่นะครับนี่คือขั้นตอนหลักๆนะครับและที่นี่คือส่วนหนึ่งของการประยุกต์การใช้แผ่น อี พี ดี มวลเบานะครับในการติดตั้งแล้วก็ผสมผสานระหว่าง อี พี ดี มวลเบา อิฐมอญ นะครับอิฐมวลเบาแล้วก็อิฐมอญนะครับครับข้างบนคือ อี พี ดี มวลเบาแล้วก็อิฐมวลเบาแล้วก็อิฐมอญนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับที่สัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้านครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สามนะครับหรือว่าไปดูได้ที่ช่างรู้คู่บ้านบ้านโฟม อี พี ดี นะครับที่นนทบุรีครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สามและ ไลน์ แอดสัญชัยครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะ